ครับผมก็กล่าวสวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ ดวงชะตาโชคชะตาของคนปีฉลูที่เกิดวันเสาร์ ดวงชะตาของคนปีฉลูที่เกิดวันเสาร์ คนปีฉลูที่เกิดวันเสาร์ ต้องโฉลก กับเป็นวัวที่ถูกขโมย โดยตามพื้นฐานดวงชะตา จะเป็นคนใจเด็ดเดี่ยว มีน้ำใจนักเลง ซื่อสัตย์ ไม่ชอบเอารัดเอาเปรียบใคร เป็นคนที่ตรงไปตรงมา สนใจการงานมากถึงขนาดที่ว่างานเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตตน เป็นคนขยันหมั่นเพียร ยิ่งถ้ามีใครมาพูดดูถูกดูแคลนแล้ว ย่อมจะไม่ยอม ต้องมุมานะงานชิ้นนั้นให้สำเร็จจนได้ เป็นคนรักความก้าวหน้า ขวนขวายหาความรู้เพิ่มเติม เติมเต็มอยู่ตลอดเวลา ดังนั้น เรื่องจะปล่อยเวลาให้ว่างเปล่าไปโดยไม่ทำอะไรนั้น เป็นไม่มี เป็นคนมีความเฉลียวฉลาดและมี ไหวพริบปฏิภาณดีมาก สามารถแก้ไขเหตุการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีและเหมาะสม การงานที่ว่ายากๆหรืองานใหญ่ หากให้คนปีฉลูที่เกิดวันเสาร์รับผิดชอบแล้ว ไม่ต้องห่วงทุกอย่างจะสำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดี คนปีฉลูที่เกิดวันเสาร์โดยส่วนมาก เป็นคน โกรธง่ายแต่หายเร็ว ปกติเป็นคนขี้โมโห หากมีอะไรมากระทบกระเทือนจิตใจนิดหน่อย เป็นได้เรื่องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ต้องมีคนคอยปลอบโยนตลอดเวลา บางครั้งก็พูดจาไม่เข้าหู เป็นคนนิสัยพูดจาขวานผ่าซาก ไม่เกรงใจใครทั้งสิ้น ลงได้ว่าเรื่องใดเป็นความถูกต้องแล้ว ไม่ยอมใครๆทั้งนั้น คนปีฉลูที่เกิดวันเสาร์ นับเป็นคนน่าคบหาสมาคมคนหนึ่ง ทำไมถึงกล่าวเช่นนั้น เนื่องจากคนคนนี้เป็นคนตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อมให้ใคร ถ้าตนเองทำผิดก็จะยอมรับผิดอย่าง น่าชื่นตาบาน ไม่ถือเป็นเรื่องน่าอับอายอะไร เพราะ คนเราย่อมผิดพลาดกันได้ ดวงชะตาของคนปีฉลูวันเสาร์ ตามพื้นดวงบ่งบอกว่าจะมีปัญหาในครอบครัวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยมีเรื่องไม่เข้าใจกันในครอบครัวอยู่เสมอ อย่างไรก็ตาม คนปีฉลูวันเสาร์ มักจะเป็นฝ่ายยอมแพ้อยู่เสมอ ทำให้สามารถปรับความเข้าใจกันได้อย่างรวดเร็ว ความยุ่งยากในครอบครัวจึงถูกคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ชายที่เกิดในปีฉลูวันเสาร์ มักจะถูกล้ออยู่เสมอว่าเป็นคนกลัวเมีย และในขณะเดียวกันหญิง ที่เกิดในปีฉลูวันเสาร์ มักจะเป็นคนเกรงใจสามี ทั้งๆที่โดยข้อเท็จจริงแล้ว ไม่ต้องการให้เรื่องเล็กๆลุกลามออกไปจนกลายเป็นเรื่องทำลายความสุขในครอบครัวต่างหาก กล่าวอย่างสรุป คนปีฉลูที่เกิดวันเสาร์ จะมีชีวิตความเป็นอยู่อยู่ในเกณฑ์พอใช้ ต่อไปเป็นช่วง ระยะเวลาชีวิต ในแต่ละช่วงนะครับ ช่วงอายุ 15-16 ปี ตามดวงชะตาต้องพลัดพรากจากบ้านที่อยู่อาศัย ชีวิตช่วงนี้ค่อนข้างลำบาก มีความเดือดร้อนในหลายๆเรื่อง อายุ 17-19 ปี ระยะ 2-3 ปีนี้ สภาพความเป็นอยู่จะดีขึ้น ไม่ต้องโยกย้ายที่อยู่ไปอย่างเมื่อ 2 ปีก่อน อายุ 20-24 ปี เริ่มเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีการเริ่มต้นงานใหม่ๆ และงานที่ได้ทำก็สามารถดำเนินไปได้ด้วยดี อายุ 25-26 ปี เกณฑ์ชะตาชีวิตช่วงนี้ค่อนข้างดี ได้พบเนื้อคู่ และมีโอกาสแต่งงานในช่วง 1-2 ปีนี้ ถ้าไม่ได้แต่งงานก็จะได้โชคลาภอย่างใดอย่างหนึ่ง อายุ 27-30 ปี ชีวิตช่วงนี้ นับเป็นช่วงที่ดีที่สุดช่วงหนึ่ง ของคนเกิดปีฉลูวันเสาร์ ดวงชะตาจะดีอยู่ประมาณ 3-4 ปี การงานหรือกิจการที่ทำอยู่จะเจริญก้าวหน้าไปได้ด้วยดี อายุ 31-32 ปี ระยะ 1-2 ปีนี้ ดวงชะตาจะไม่ค่อยดีเลย เพราะเป็นระยะที่กำลังได้รับความเศร้าโศก เนื่องจากการสูญเสียของรัก เสียญาติพี่น้อง หรือเพื่อนฝูงที่รักใคร่ ที่สำคัญช่วงนี้อาจมีเรื่องเดือดร้อน เสียเงินเสียทอง หรือเป็นคดีความถึงลงถึงศาลได้ อายุ 33-34 ปี ช่วงชีวิต 2 ปีนี้ เหตุการณ์ที่ไม่ค่อยดีค่อยๆคลี่คลาย ชีวิตเริ่มกลับมามีความสุขสบายอีกครั้ง ระยะนี้ความสมหวังมีความสมหวังในหลายๆเรื่อง อายุ 35-40 ปี เกณฑ์ชะตาช่วง 5-6 ปีนี้ หาความแน่นอนอะไรไม่ได้ มีทั้งความทุกข์ความสุข ปนกันไป ชีวิตช่วงนี้ยังนับว่ามีความลุ่มๆดอนๆ อายุ 41-42 ปี หลังจากทรงๆอยู่ 5-6 ปีที่ผ่านมา ในระยะ 2 ปีนี้ชีวิตของท่านจะเริ่มมีความสุขความสบายอีกครั้งหนึ่ง การงานหรือกิจการที่ทำอยู่สามารถดำเนินไปได้ด้วยดีและเป็นไปได้ตามแผน อายุ 43-44 ปี ระยะเวลา 2 ปีนี้ ตำแหน่งหน้าที่การงานยังย่ำอยู่กับที่ ไม่ได้ขยับหรือโยกย้ายไปไหน หากทำการค้าหรือทำธุรกิจ อาจจะมีการทรุดลงบ้าง แต่ไม่ถึงขั้นรุนแรง สามารถประคับประคองให้รอดพ้นไปได้ อายุ 45-47 ปี หลังจากผ่านมรสุมเมื่อ 2 ปีก่อนมาได้ ชีวิตช่วงนี้ นับเป็นจังหวะชีวิตที่ดี การงานหรือกิจการที่ทำอยู่สามารถดำเนินไปได้ด้วยดี มีความราบรื่น มีกำไรมากจนสามารถตั้งเนื้อตั้งตัวได้ในระยะ 2-3 ปีนี้ อายุ 48-49 ปี ช่วงนี้ดวงชะตาไม่ค่อยดีนัก มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเกี่ยวกับการงานและการเงิน แต่ไม่ถึงขั้นร้ายแรงอะไร พอประคับประคองเอาตัวรอดได้ไม่ยากนัก อายุ 50-53 ปี ช่วงระยะ 3-4 ปีนี้ กล่าวได้ว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดของคนปีฉลูที่เกิดวันเสาร์ ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ จับอะไรทำก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมด อายุ 54 ปี เฉพาะปีนี้ปีเดียว ท่านจะประสบความยุ่งยากในชีวิต ซึ่งมีสาเหตุมาจากบริวาร หากไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าว ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ต้องเจ็บไข้ได้ป่วย ล้มหมอนนอนเสื่อจนถึงมือหมอ อายุ 55 ปี จนถึงสิ้นอายุขัย กล่าวได้ว่าชีวิตบั้นปลายของคนปีฉลูที่เกิดวันเสาร์ มีความสุขความสบายมากกว่าเดิมมาก ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจนกระทั่งหมดอายุขัย คนปีฉลูที่เกิดวันเสาร์ นับเป็นคนมีชะตาชีวิตที่มั่นคงคนหนึ่ง แม้จะมีเรื่องยุ่งยากมากระทบกระทั่งอยู่หลายครั้งหลายคราว ดังนั้น จะต้องรู้จักระงับอารมณ์ ใช้สติ ในการตัดสินและพิจารณา มิฉะนั้นจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคประสาท ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่เกิดปีฉลูวันเสาร์ มักจะเป็นโรคเกี่ยวกับสมองและระบบประสาทไปตามๆกัน สำหรับเลขมงคลคนปีฉลูที่เกิดวันเสาร์ ได้แก่ 3 4 6 และ 8 ครับผมก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ได้ติดตามรับชมและรับฟัง สำหรับในครั้งต่อไปเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นขอเชิญทุกท่าน ได้ติดตามรับชมและรับฟังในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ